เอางี้จับกลุ่ม4ไปหาตำแหน่งบ้านไปเอ้ยเรายังคุยเรื่องบ้านกันไม่จบเลยมาเราคุยบ้านไม่จบ
แก่กับเพื่อนอยู่ที่เก่ามา
เรายังคุยเรื่องบ้านกันไม่จบเลยกูมีไอเดีย กูอยากย้ายไปอยู่หลังสอนอหรือไม่ก็ข้างสอนอไปเลย
เกาะประมาณ1,000 ตัว
มึงเคยเห็น บ้านเหนือบ้านใต้ไหมมันจะมีบ้านหนึ่งที่อยู่ในรูอ่ะ
บ้านใต้ครับลุง
เออมันจะอยู่ในรูอ่ะในรูอ่ะ
ไอ้คอกม้า
ไม่ใช่คอกม้า
มันอยู่หลัง
เออมันอยู่หลังท่ออยู่ใกล้สอนอดิ
คือบ้านเหนือ
อ๋อบ้านเหนือทางนั้นอ่ะ
ที่จกปูนไง
ไม่แต่ตอนนี้ก็เลือกได้เราเลือกที่ได้ว่าจะเอาบ้านเก่าหรือบ้านใหม่แค่นั้นอย่างที่บอกอ่ะมึงคุยกันจบยัง แล้วใครอยากเล่นบ้านเก่าหรือบ้านใหม่
เมื่อวานเหมือนจะไม่ได้คุยกันต่อเรื่องบ้านเก่า
ได้ตีอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้ครับ
บ้านใหม่ก็ได้แต่ขอ
อยู่โลร้อยแล้วพี่อยู่โลร้อยแล้วพี่ตีอ่ะ
ไม่เนี่ย
เออแต่ในเมืองอ่ะดีนะเราจะอยู่นอกเมืองมันเหงาเลยนะเว้ยถ้าอยู่นอกเมืองนี่คือเหงา แต่สถานที่ไหนที่เราจะอยู่กันอ่ะ
เมื่อวาน เหมือนมีเสนอชื่ออื่นที่น่าสนใจคือตรง TC เก่าครับ
มันเหงาทุกที่นะพี่เพราะไม่มีใครเล่นอยู่บ้านเลย
นอกเมืองมันก็ดีนะหมอไม่ค่อยมา ไม่เหมือนเหตุการณ์ที่อยู่ หนามกอล์ฟหมอมาชิบหาย
ก็จริง
จริงนำก๊อฟอ่ะ
ก็มาตลอดอ่ะก็มาก็อยู่ดีก็มามันง่ายเว้ยแต่ถ้าไปเข่าโคเคนเนี่ยเหงาเลยนะไปยืนอยู่ข้างบนกว่าจะขึ้นไปได้เฮีย
เกมไม่ค่อยมีคนกลับบ้านด้วย
ยอมรีโหลดข้างล่างเลย
จริง ประเด็นคือบ้านจะเติมน้ำมันไม่ได้
นึกสภาพเล่น story แล้วจะไปกักศพบ้านเนี่ย
ว่ามา
มีที่แนะนำโคตรโกงอ่ะยังไงก็โกง
ไปดูไหม
ข้างคุก
ไอ้เหี้ยอะไรสัตว์เราก็อุ้มกันไม่ได้เนี่ยเราก็อุ้มกันไม่ได้เหมือนกันน่ะ
แหกเขาโคตรชิว
มันอยู่บ้านแล้วมันโดนตีไม่ตายไงมันอุ้มเรา
แบ่งฝั่งว่าบ้านจะบ้านเก่าหรือบ้านใหม่บ้านเก่าไปทางนี้บ้านเก่าเหมือนเดิมไปทางนู้น บ้านใหม่ไปทางจุดสีฟ้าๆเนี่ย
ดูพวกแก่
พวกเราบ้านแบบ
คอยดูพวกแก่ดูพวกแก่อยู่เก่าดูพวกแก่
เลื้อนเหี้ยเลื้อน
เออทำไมชอบบ้านเก่าทำไม
พวกแก่เก่า
เรื่องไม่ถูกอ่ะ
เหี้ยแล้วกูคนกลางว้าวุ่นเลย
ไม่รู้ว่าจะไปตรงไหน
เหี้ยทำไมเมื่อวานกับวันนั้นกับวันนี้มันคนละอย่างกันเลยวะ
เฮ้ยครับคนออกเสียงครับคนออกเสียงกูยังออกเสียงเลย
เนื้อแต่อันนี้ด่าที่จ่าพวกแบบว่าไอ้
มันจะใหม่อะไร
แล้วจะไปสูตรดำอะไรเนี่ย
เออแล้วมันจะเป็นสูตรดำอะไรฉายาคิดฉายามาดิคิดฉายามามันสูตรดำอะไร
ไม่ครับ
คิดฉายามาดิ
จานประเด็นคือวันนั้นที่เรายืนแยกกันไอ้เหี้ยมันไม่ใช่คนเท่านี้นะจำได้
ฝั่งบ้านเก่าเยอะกว่านี้ไม่ใช่เหรอ
วิวก็สวยอยู่ป่ะพี่
ไอ้ที่ทำไมมันเทไปฝั่งนู้นหมดเลยวะ
สนามกอล์ฟไงพี่สนามกอล์ฟกับลุง
แล้วสูตรดำหนามก๊อฟจะหายไปไหนวะถ้าเราย้ายบ้านอ่ะ
จริงครับลุงประวัติมีตั้ง2 ปีจะหายแบบนี้เลยเหรอครับ
เสียงลุงสุด
ไม่คือต่อยยืนน้อย
พี่ตีพี่เรื่องบ้านพี่บ้านเก่าฝั่งลุงพี่บ้านใหม่ฝั่งลุงพี่
ไม่มันเอกฉันท์แล้วมันเอกฉันท์แล้วฝั่งย้ายบ้านใหม่
เออ
ไม่เผื่อตรงนู้นมันมาไงเผื่อไอ้ที่ออกเสียงมึงมาไง
เฮ้ยเวทปล่อยกูเวทกูจะไปฝั่งนู้นเวท
ไม่ออกไม่ออกผมไม่ออกเสียง
เฮ้ยมึงต้องออกไม่ได้กูยังออกเลยเซิร์ฟมึงอย่าอินดี้อยู่คนเดียวดิ
ไม่อ่ะเนี่ยออกเสียง
ออกเสียงได้มึงอย่าทำตัวแบบนั้นดิเหี้ย
2 4 6 8
คนที่ไม่ออกเสียงนี่เหี้ยจัดเลยนะเว้ยกูบอกให้
16แล้วนะฝั่งไม่เปลี่ยน16นะ
ซื้อเสียงไม่ได้
ไม่ซื้อไม่ซื้อ
ขายเสียงครับล่ะ
ไม่รู้ผมจะกลับไปถ่ายบ้านลูกบ้านเก่าถ่ายรูปบ้านเก่า
20 20 21ไอออนเหลือ22 23มีพี่ไอเซิร์ฟไอเซิร์ฟจะไปไหน
ก็ขายเสียงเนี่ย50 ล้าน
ไม่เอาไม่ได้เร็วๆไอ้เหี้ยจะได้ตัดสินใจไว
ไม่ฝั่งนู้น18ถึงพี่ไป2คนฝั่งนู้นอ่ะมันก็ไม่ถึง
มันก็แพ้
ๆไม่มันก็ต้องออกเสียงไงมันก็ต้องออกเสียงไง
ไปด้วยพี่อาเธอร์จะมา
แพ้อยู่ดี
ไงวะพี่
ก็แพ้อยู่ดีมันเอกฉันท์
ไม่ก็ออกเสียงได้ก็ออกเสียงไม่เดี๋ยวมันมีคุยอีก มันมีคุยกันอีก ไอตีอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมมาขยับขึ้นมาไอตีอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหม
ยังมีเกินใช่ครับโล
ไอเซิร์ฟอยู่ฝั่งไหน
ฝั่งนี้ไงก็ฝั่งนี้ไง
คุยดิพวกเราพวกบ้านอ่ะคุยไปเผื่อจะดึงใจพวกนั้นมาได้
จะไปอยู่ตรงไหน
มันเหมาะกับงาน
ถ่าย story ถ่าย story ก็ act ได้นะเว้ย
พี่จุกด้วยนะ
อยากรู้ว่าพี่จุกเขาจะเปลี่ยนอะ
บ้านไหนบ้านไหน
จะไปอยู่ตรงไหน
เปลี่ยนความเห็นนะพี่จุกอะไรเงี้ย
เหมาะกับงานดำนะ
เออมันเหมาะงานดำด้วยวิวก็สวยวิวก็สวย
เอา
เหินสไปเดอร์อีกเหินสไปเดอร์ก็มี
เราจะกลับมาคลองทุกอย่างทำไมเราไม่เอาบ้านเดิมอ่ะ
เออ
เราจะ
เกี่ยวอะไรอ่ะไอ้เอาบ้านเกี่ยวไป
เกี่ยวเลยมันเกี่ยวดิ
ขายเสียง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 
ไม่เกี่ยวอ่ะมึงเล่นมากี่ปีแล้วสนามกอล์ฟอ่ะมึงโดนตำรวจจับพาได้แล้วตอนเนี้ย
แล้วมึงไม่รักตรงนั้นด้วยตำรวจมันก็จับหมดอ่ะพี่
มึงเคยแบบสร้างตำนานใหม่ไหม
พี่ไม่รักตรงนั้นเลยไงพี่จุก
ไอ้เหี้ย
200,000กูไปเลย
เออใจแกผู้คนในตัดไม่ใช่สนามเว้ย
เออไอ้เหี้ยเว้ยไอ้เหี้ยพูดโหมึงพูดเหมือนแบบแหมโห
เอกฉันท์เอกฉันท์
จะพูดอะไร
ไอ้พูดเดียวกันพูดเดียวกัน
โอเค
พูดเดียวกันพูดเดียวกัน
ไม่เป็นไรเกี้ยวกรอบจันทร์อังคาร
ไอ้เหี้ย
มั่นใจในตัวมึงเกี้ยวกรอบจันทร์อังคาร
หาตำนานใหม่เพื่อนจุกบอก
ตำรวจเขามาล่าตัวใครอ่ะพี่
ส่งให้จุกเข้าคุกดิ
ไม่รู้ครับทำไมรู้สึกว่าโหวตรอบอ่ะ
ย้ายได้ใช่ให้ย้ายได้
โอ้ไอ้นั่นเหรอ
เฮ้ยใครมีเซิร์ฟเวอร์ให้กูได้บินดูพื้นที่กันได้ปะวะมีใครเปิดเซิร์ฟเวอร์ได้ปะวะ
มีอัพมีอัพลง
มีเหรอ
นะครับ
บินก็ได้ทุกคนปะ
บินได้ทุกคนเหรอไอ้ดาวินได้ปะ
ได้
เอาวะเราไปบินกันดูไหม
ไปดูดีกว่า
ไปไหม ไปไหม
ไปกันให้หมด
ขอไอพี
ไปกันให้หมดเนี่ยแหละ
เจอกัน TS
วันแม่อยู่หนามก็
เจอกัน TS เจอกัน TS เจอ TS เจอกัน TS
เขาไม่ได้
ตำรวจตำรวจ
แ
แหละตำรวจอะ
เป็น JK
ไม่ได้มาบุกเลยตำรวจ
บ้านเราจะอยู่ใต้ท่อเลยท่อโรงพยาบาล
ก็บุกแล้วตำรวจอะ
เป็น JK ตำรวจกับหมอมันมาหมดแล้ว
อะไรมันก็บุกหมดเลยย้ายบ้านไปไหนมันก็บุกหมดอะตำรวจอะ
ไหนแม่งก็โถ
ไปโอเคมันก็บุกเชื่อผมดิตำรวจอะ
มึงเป็นแคชเชียร์เหรอวะมึงอยู่
ไหนพี่จุกมาเถียงนี่พี่จุกมาเถียงนี่พี่จุกลองเถียงเนี่ย
มากลัวหนีมากลัวตำรวจอะไรตอนนี้
พูดด้วยความมั่นใจมาก มั่นใจมากว่า
หนีตำรวจหนีตำรวจเดี๋ยวมันก็มา
เว้ย หนีไปไหนก็ได้ที่ใหม่ๆไอ้ที่ใหม่ๆไงที่ใหม่ๆอ่ะ
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
ไอ้บ้านใหม่มันไม่ที่ใหม่ไงครับตอนนี้
ก็มีอะไรหนามก๊อฟมันไอ้นี่ไงมันรู้
มันอะไรมันอะไร
เออ
เหินออกก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ
ไม่เหินไม่เหิน
จุดเหินออกเยอะ
ใช่
มึงจะเล่นไม่หมดเลยเชี่ย
ไม่มี
บ้านจักรพรรดิเหินออกหลังบ้าน
มีเนินให้เล่นอีกต่างหากมีเนินให้เล่น
อย่างพี่บ๊อบขับรถเก่งๆเขายังไปอยู่ที่ใหม่เลยอ่ะ
ก็ขับไปเล่นที่อื่นก็ขับไปได้
แล้วเกี่ยวยี่อะไรก็ตกมันเป็นตัวโตอุ้มป่ะเขาบอกว่าเล่นบ้านยากไปโง่ เล่นยากป่ะ
นี่ก็มีตัว
เหี้ยไม่ใหม่ดิ มันเหมือนรูหนูอ่ะไอ้เหี้ยเหมือนรูแฮมสเตอร์อ่ะ
อะไรไม่สวยอ่ะ
งานนู่นงานนี่อีก
เฮ้ยเมื่อกี้ติดรถทำไมวะ
เลยเหรอ
ว่าที่ไหนไม่มางานแก๊งกันไม่ค่อยมี
ตัว มึงจะเถียงทำไมวะ ไอ้เหี้ยตัวซะยาวเลย
กูย้ายมาอยู่หนามกอล์ฟละกูย้ายข้างละ
นะ
โอเคไปนู่นครับย้ายข้างละแค่เตียงไปกูย้ายข้างเลย
จะเหี้ยแล้วไอ้ตับยิ่งกว่ารูอีก
งั้นเอางี้ขึ้นรถไปแล้วก็ไปหาที่กันไป แล้วก็บอกมาขึ้นบอบอกโอยวอมาไปหาที่กัน ว่าแบบสนใจตรงไหนไป
แล้วแต่บ๊อบอ่ะแล้วแต่บ๊อบอ่ะแล้วแต่บ๊อบเลย
ใจก็ได้นะสวยนะ
จริงๆครับบ้านหัวใจครับ
ให้มันไปเนี่ยให้มันไปตีหลุม18กับไอ้พวกไอ้เนี่ยบางไทยว่าก็วูดอ่ะไป
เพื่อนเดี๋ยว
ไอตีรถตีนี่ตี
ผมไม่มีรถสี่พี่
มาไอ้กูคือใครอ่ะ
เดี๋ยวขับเองเดี๋ยวขับเอง
เดี๋ยวไปไงแบงค์ก็ได้
ขับไอตีขับเอง
มีใครขึ้นอีกไหมเว้ย เคพี่แป๊บ
ตรงนี้หนึ่งจุด
แฮนอยู่ไหนแฮน
เลย
สวยปะ
ตรงนี้
นี่ไง
ตรงนี้หนึ่งจุดเลย
กลางถนนเลยลุง
นี่ไง
เนี่ยได้
เนี่ยซ้ายได้
เนี่ยได้เนี่ยได้
ตรงนี้ได้ตรงนี้เลยอ่ะลุงตรงนี้เลย
ได้
ผมว่าผมมองตรงนี้
กูมีในใจอยู่ที่หนึ่งกูมีในใจอยู่ที่หนึ่ง
ใช่
ตรงไหน
กูมีในใจกูมีในใจ
ไอ้ตรงร้านหรูอ่ะไอ้ตรงร้านหรูอ่ะ
แล้วแต่พี่บ๊อบอ่ะแล้วแต่พี่บ๊อบอ่ะพี่บ๊อบเลือกอ่ะ
ไอ้ที่เก่า
ก็เสนอมาดิแล้วค่อยดู
ผมเสนอครับบ้านหัวใจครับพี่บ๊อบบี้
ร้านหรูไหมร้านหรูน่าจะ
ตรงร้านหรูอ่ะ
จุดร้านหรูหนึ่งเลย หนูตรงไหนตรงสภาเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ไม่เสี่ยงโดนสไปแท็บเหรอในเมืองอ่ะโรงพยาบาลด้วยหมอ
มันโดนยากซ้ายขวามันออกได้
มันออกไฮเวย์โรงพยาบาลได้
เสนออ่ะ TC อ่ะ TC ใหม่อ่ะเอาไหม
มันออกได้
ตรงนี้เต๋
ตรงเนี้ย
เอาตรง TC ใหม่เลย
อันสี่ทางอะตรงเนี้ย
บนตึกไอ้ตรงเหินนี่ไหมลุงเอาไอ้เหินเนี่ยอยู่ในบ้านเราด้วยอะลุงเนี่ยไอ้เหินรถ
ทำไม่ได้เราได้แต่ตรงแถวเนี้ยเนี่ยแถวเนี้ย
เยอะจัดเลย
ได้
TC ต้องสูตรดำหน้า TC
เดี๋ยวลองขึ้นไปดูที่สูงเลย
คนดำหนาม้า
ใช่นำมา
เฮ้ยที่ตรงลุงมาเสนอมาก็โอเคนะ
เนี่ย
เอาเหิน TikTok ลุงอะ
เดี๋ยวลองดูดิ
ตอกเหรอ
พื้นที่โล่งๆอ่ะเออถ้ามองมาให้มันเป็นบ้านอ่ะรู้สึกว่ามันโอเคเลยมากเลยนะจุดเล่นจุดอะไรมันออกแบบมันไปได้หมดเลยนะนี่เหิน TikTok ลุงนะ
คนด้วย
ไอ้ตรงเหินที่มีรถอ่ะ
ไอ้เหินรถแดง
เออ
work ปะ
มันใกล้หนามบินล่างใกล้อะไรด้วย
เหินได้เยอะอยู่ปะสมมติว่าบ้านตั้งอ่ะ
โอ้ได้เยอะเลยลุงมันมีทางไปได้เยอะแล้วมันอยู่ใกล้ไฮเวย์อ่ะดูดิทางด่วนมันคดเคี้ยวจะตายจะจุกไปทางไหนอ่ะตำรวจงงเลยนี่
ถ้าบ้านตั้งแถวนี้ใช่ไหม เออมันก็ไปได้เยอะกว่าออกหลังบ้าน
ได้หมดได้หมด
ตรงนี้หนึ่งที่
ไปเตโดงเตเดียม
ไอ้บ้านนี้บ้านนี้พี่
อ่ะจองที่ไว้แน่ๆนะกูได้ที่หนึ่งแล้ว
มึงไปนอนอยู่คนเดียวอ่ะมึงนอนไอ้เหี้ยแฟงอ่ะไปไป
พี่ดูให้ออก
ด้วยที่
ไอ้มาร์คไทเกอร์วูดไอ้มาร์คไทเกอร์วูดปะไปอยู่ปะอยู่กับมาร์คไทเกอร์วูดอ่ะ
กูได้หนึ่งที่แล้วนะ ใครได้ที่ไหนจำไว้ด้วยไปดูทีเดียว เดี๋ยวจะเจอกันอีกประมาณ20 นาทีแล้วก็มารวมแต่ละจุด
นี่อ่ะลุง
ไหน
ตรงข้างหลังนี่ข้างหลังเนี่ย
บ๊อบหรือว่าเทคโอเวอร์บ้าน
ข้างซ้ายเลี้ยวซ้ายนี่นะเนี่ยพื้นที่โล่งๆเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย
ไม่เขาขายไง
ได้ไหม
ไม่ได้ว่ะดูเล็ก
ถ้าไปซื้อเราก็ต้องเก็บแต้มใหม่เนาะ
โอเค
เขาบอกเหรอว่าที่ตรงไหนก็ได้
น่าใช่ปะ
เขาบอกเหรอ
น่าจะเป็นที่ต้องโล่งอ่ะไม่ใช่แบบเนี่ยวางกลางถนนนะ
ย้ายได้
คงไม่ใช่แบบวางกลางถนนก็ได้อ่ะ
เขาบอกว่าย้ายได้แต่พอเราบอกเขาก็ต้องไอ้นี่ก่อน
เต๋มึงจำตรงนี้ได้ปะล่ะ
จำได้ลุง
นี่ไง
นี่ตรงนี้นี่ตรงนี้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 นี่ตรงนี้เลยลุง
ใช่เหรอ
ตรงนี้เลย
แต่มันออกได้น้อยนะดูเล่นยากๆอยู่นะ
ตรงนี้เลย
TikTok อะของตัวอยู่ TikTok
ใน TikTok
ร้านย่าแห่ง TikTok
แต่ลุงต้องคิดอย่างนี้นะไอคนที่ไม่เคยออกเสียงอย่างเช่นว่ายเนิร์กหรือว่าอะไรเงี้ยเสียงดังกันใหญ่เลยนะพอเรื่องพวกเนี้ย ไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรกันใหญ่
มาได้ไงอ่ะ
ไอการที่จะเลือกบ้าน อยู่หนามก๊อฟเก่าจัดเลยอะ
ลองไปดูแถวเอ้ยนี่มันมีที่นึงตรงนี้ก็น่าสนใจ อันนี้ที่นึงมันมีที่นึง เชี่ยแรงวะคันนี้
ท่านผู้ชมเขิน
เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อน แต่ถ้าแถวบริเวณแถวเนี้ยยังไงก็หนามกอล์ฟที่สุดแล้ว
ใช่ กินบริเวณพื้นที่เนี้ยหนามกอล์ฟ
แต่ขึ้น TikTok น่าจะเหินเข้าบ้านได้เลยอ่ะกูว่านะ แต่ฮอมันก็อยู่บน TikTok แล้วยิงเราได้ป่าวะ
เอาอีเหี้ยมีคนนั่งกับเราด้วยเหรอลุงเหี้ยบังมาตอนไหนเนี่ยไอ้สัตว์ อีเหี้ย โอเคกูเปลี่ยนที่ไปเหอะเปลี่ยนที่ไม่ได้
ตั้งแต่ขึ้นรถ
เรามีแลกเงินกันนะ30
ตินเอามาแล้วครับพี่นางแอดดับ
เออริมเลไหม ริมเลมีที่ไหม บ้านริมเลนี่ไม่ค่อยมีเลยนะลุง ใกล้ผับด้วยเราไปเอาใกล้ผับหน่อยไหมเราได้เอาหลอดเอาอะไรได้เลยนะจากผับอ่ะ นี่เอาเป็นตัวเลือกนะไอ้เรื่องเป็นตัวเลือก
เล่นยากว่ะ
เขาวิจัยดีจีอ่ะ เขาวิจัยดีจีเนี่ยใกล้ๆเนี่ยบนเขาเนี่ยบ้านอยู่บนเขาเนี่ย ตำรวจก็มายากด้วย
ก็ไม่ยากนะ
ยากนะ ตำรวจมันขับรถเขาไม่ค่อยเซียนหรอก
กูก็ไม่เซียนเหมือนมันอะเนี่ยมึงเห็นบ่อน้ำป่ะไอ้เหี้ย
มีแลกเงิน 3 ทุ่มครึ่งใช่ไหมพี่ฮัลโหล
ใช่ใช่
airdrop หลัง airdrop
ได้จัดไป
อ่ะ airdrop มีด้วยเหรอ
ธนาคารไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เหรอ
เตรียมเงินมารอแรกเลยเราเต็มสล็อตอ่ะ
กี่โมงกี่โมง
แลกเงินครึ่งครับธนาคาร45
เหลือกี่นาทีอ่ะ
อีก5 นาทีมีแลกเงิน
โอเคโอเคโอเค เนี่ยตีด้านนี้ไง
ไหนด้านขวานี่เหรอ ขวานี่มีเนินมีเล่น
ไม่ออกนอกเมืองกันใช่ไหม
ได้วางได้วางอะวางได้ เล่นได้ไม่ได้อีกเรื่อง ใกล้บ้านเอเลสจัดเลยนะลุงเอเลสนี่พ้นเขาไปก็เจอแล้วนะ ฮัลโหล
มีหาดปะตีกูจะแตก เต๋
เลข
1361มีใครได้กี่ที่แล้วอ่ะ
ที่หนึ่งเป็นผมได้ลานสเก็ตอะตรงก่อน stadium อะ
ครับลุง
ว่าไงชิโร่
ฮัลโหลครับ
ของผมได้ที่หนึ่ง
ลุงได้ยินไหมครับ
ได้ยินได้ยิน
ตีเอแซวันอังคารใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ถ้างั้นผมจะกลับบ้าน2 วันครับลุงไม่มีคอมเล่นครับลุงจะเอาอะไรไว้ก่อน
มึงไม่ใช่ว่าได้เดี๋ยวมึงต้องหาข้อดีด้วยนะ
ผมลาลุงไว้ก่อนนะครับ
ข้อดีข้อเสียไว้ด้วยนะ
กลับทันอังคารปะ
ผมคอวยมาละ
โอเคโอเค
โอเคครับ
เนี่ยเขาเนี่ย
แซฟที่ตีวันไหนลุง
วันอังคารวันอังคาร
มีถนนเหินลงคลองโอยะได้ข้างหลังเหินขึ้นไฮเวย์ได้
ที่เดียวกับผมได้เลยที่เป็นลานสเก็ตปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
ตรงหน้า stadium ทางขึ้น stadium เลยอยู่ใกล้โพ
ตรงเนี้ยโคตรแจ่มเต๋ เนี่ยวางบนยอด
แจ่มเหรอ
แต่ก็ไม่ค่อย work ว่ะ
บ้านน้ำไม่ตรง
แล้วไอ้ทางเข้า TikTok อ่ะทางเข้า TikTok อ่ะเต๋มันเข้าได้ทางไหนหลายทางปะกลัวโดนสปงไปแถบตำรวจดักอ่ะเดี๋ยวมันเป็นไฮเวย์แบบเหี้ย
โอ้หลาย มันไม่ได้ดักเรามันมีหลายถนนมากเลยนะลุง บ้านตรงนั้นอ่ะมันออกได้หมดเลยนะ
มีใครเจอกี่ที่แล้ว
เจอสองครับลุง
อย่ากังวลเรื่อง spike trap เลยหนามกอล์ฟนี่ก็ spike trap เยอะ spike trap ง่ายด้วย รั้วแตกที่หนึ่งกับทางออกปกติที่หนึ่งก็จบแล้ว
แล้วก็เหินไอ้นี่นะ
เหินสไปเดอร์ แต่แค่พื้นที่เล่นพื้นที่ตีมันเยอะแค่นั้นเอง ต้องดูความสามารถนะลุงต้องถาม scope การวางบ้านของเขาให้ชัวร์ว่าบนเขาเนี่ยมันวางได้จริงๆไหม
บนเขาน่าจะวางได้ คิดว่านะ ไม่รู้อะ
ก็น่าจะไง
แต่มันก็บอก
ยังไม่รู้ไง
ถ้าเราเลือกได้แต่มันก็บอกเองว่าไหนได้
มันมีมันไม่มีบ้านหลังไหนที่อยู่บนเขาเลยนะลุง
เออก็จริง
ไข่เขาบอกไหมห้ามใกล้อะไรวะไอ้ ชักไปถามให้หน่อยดิ
ได้
บ๊อบ ไอ้กะ
หลังแลกเงินดีกว่าเนี่ยจะแลกเงินแล้ว
รอแลกเงินรอแลกเงิน
ไป airdrop ก่อน airdrop ไม่ใช่
ไม่ธนาคารก่อน
แลกเงินก่อน
แลกเงินก่อนใช่ไหม
แลกเงินแล้วก็ธนาคาร
ธนาคาร
สัตว์เลยไม่ฟัง
ห่างกัน15 นาที
ขับเลย แลกเงิน
ไอ้บ๊อบเห็นปะ ว่าไงอ่ะ
ยังไม่ตีกับไอ้แซฟครับเขาเลื่อน
ตรงนั้นเลยไงไอ้เหี้ยข้างๆงัดร้านงัดบ้านอ่ะ